สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Gossip นะครับรายการที่นำเรื่องราวกีฬามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้หรือว่าลืมเลือนไปแล้วจากความทรงจำนะครับ ย่างเข้าปลายเดือนกรกฎาคมครับในวงการกีฬาขณะนี้ไม่มีอะไรจะลุ้นสนุกไปเท่ากับวงการฟุตบอลอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าเทศล้วนมีมุมให้ติดตามกันมากมาย
Ana Firmino, Lily Arley, Gina.
แต่ทั้งนี้นะครับหากว่าเรามองที่ภาพรวมของวงการฟุตบอลไทยช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าตื่นตัวกันมากทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าก็เติมได้อย่างรวดเร็วและก็น่าสนใจตามสไตล์ของพวกเขานะครับทว่าดีลที่ทำให้แฟนฟุตบอลไทยจับตามองแน่นอนครับมันเป็นการดึงเอานักเตะดีกรีทีมชาติไทยที่อยู่ยังต่างแดนเนี่ยกลับมาสู่มาตุภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นเก่งเล็กธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสาม ปีเด็กดาวรุ่งที่พวกเราแฟนบอลเอาใจช่วยเหลือเกินนะครับสมัยที่อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะเจ็บยาวในปีที่ผ่านมานะครับจนตอนนี้ครับเมืองทองยูไนเต็ดนำเขามาสู่ฟุตบอลไทยลีกแล้วครับเปิดตัวสวมเสื้อหมายเลขสิบเรียบร้อย ส่วนดีลที่ใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลไทยในตลาดนี้นะครับไม่มีสายตาคู่ไหนจะย้ายออกจากการกลับมาของหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยครับนักเตะอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยชุดปัจจุบันชนาธิปสงกระสินครับที่กลับมาลุยฟุตบอลไทยลีกอีกครั้งกับ บี จี ปทุมหลังจากว่าไปสร้างชื่อกลุยทางให้เหล่ารุ่นน้องนักเตะไทยได้เชื่อมั่นว่า นักเตะไทยก็สามารถเฉิดฉายได้ในเวทีเจลีกลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียถ้าพวกคุณพยายามมากพอครับ ก็ถือว่าน่าติดตามมากๆนะครับว่าชนาธิปที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วอย่างมากมายเมื่อครั้งอยู่ที่ญี่ปุ่นเมื่อกลับมาแล้วมารวมแก๊งกับเพื่อนซีทั้งสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดาและก็เหล่ายอดนักเตะของ บี จี ปทุม ชนาธิปจะยกระดับให้ บี จี ปทุมทีมนี้กลับสู่ความสำเร็จได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆนะครับเคลื่อนไหวกันแบบนี้ทำเอาไทยลีกเนี่ยกลับมาน่าจับจ้องมากที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับ จากตลาดนักเตะในบ้านเรานะครับลองสอดสายสายตาสอดส่องไปที่ตลาดโลกกันบ้างครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถือว่าเป็นปีที่เร้าใจเหลือเกินครับทั้งสองตลาดการซื้อขายของวงการฟุตบอลเลยครับ เราได้เห็นนักเตะที่แทบจะไม่เคยมีจินตนาการมาก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าพวกเขาจะย้ายได้ง่ายๆแถมย้ายไปสู่ตลาดที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าจะมีชื่อนักเตะระดับนี้ย้ายไปร่วมงาน ชื่อที่ทำเอาทุกคนในโลกฟุตบอลตื่นเต้นกันเลยนะครับ นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็เหมาะสมกับคำว่า greatest of all time นะครับ เดินตรงสู่ตลาดใหม่ที่ไม่มีใครคิดฝันว่าจะเป็นไปได้อย่างทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบีย เขาไปพร้อมกับบทสัมภาษณ์ที่โดนปรามาสเหลือเกินครับในช่วงแรก บทสัมภาษณ์ครั้งนั้นของโรนัลโดประกาศเอาไว้อย่างน่าแปลกใจครับว่าลีกซาอุดิอาระเบียกำลังจะยกตัวขึ้นมาเป็นลีกแถวหน้าของโลกฟุตบอลได้ไม่ยากนะครับ ด้วย passion ความทะเยอทะยานและเม็ดเงินที่พร้อมสนับสนุนลงทุนจริงจังนะครับ ที่แรกที่โรนัลโดพูดออกมาเนี่ยนะครับ มีแต่คนหัวเราะเยาะเขาครับ พร้อมกับเสียดสีว่านี่แหละครับ คนที่มันจมไม่ลงนะครับ นี่แหละครับ คนที่ไม่มีใครอยากได้อีกต่อไป แต่ใครจะเชื่อล่ะครับ เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีนะครับเหล่านักเตะระดับโลกมากมายจากแถวหน้าของยุโรป ค่อยๆทยอยไปร่วมลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าครับ เอ็นโกโลกองเต้ โรเบโตฟิมิโน่นะครับ เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช คาลิดูคูลิบาลีไหนจะเป็นสองมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ยุโรปจากลิเวอร์พูลนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโยต่อแถวรอไปร่วมลีกนี้ เช่นกันกับรายล่าสุดนะครับ ริยาดมาเรส นักเตะแอฟริกันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ เอฟ เอ ครับ แชมป์ลีกครับ แล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็เป็นรายล่าสุดที่ย้ายไปเล่นกับซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เช่นกันกับอีกไอคอนของประวัติศาสตร์ฟุตบอลอย่างเลโอเนลเมสซี่นะครับ ที่ประสบความสำเร็จครบทุกระดับชั้นเมเจอร์โทรฟี่ทั้งในสีเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็สโมสรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาหรือปารีสแซงต์แชร์กแมง เมสซี่คนนี้มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งในแง่ความสำเร็จของทีมหรือว่าส่วนตัวของเขา แต่ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับที่เมสซี่ยุติเส้นทางในลีกยุโรป หลังจากที่เขา bye bye กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฝรั่งเศสนะครับ เขาเดินทางสู่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาครับ ร่วมงานกับทีมอินเตอร์ไมอามี่ที่มีตำนานผู้เล่นอย่างเดวิดเบคแฮมดูแลกิจการอยู่ คิดดูสิครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันบ้าแค่ไหนครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรื่องของเม็ดเงินที่ลงไปก็ถือว่าสูงลิบมากๆเลยนะครับ เพราะถ้าหากเรามองย้อนเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วแล้วก็ต้องเรียกว่าบ้าคลั่งเลยครับ ใช้คำนี้ไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพิสูจน์กันด้วย ห้าสิบ ผู้เล่นที่มีราคาย้ายตัวแพงที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลแล้วแล้วก็มีผู้เล่นที่ย้ายในปี สองพันยี่สิบสาม เข้าไปติดอยู่ถึง เจ็ด รายนะครับ มากที่สุดเป็นลำดับที่สองครับ เป็นรองเพียงแค่ปี สองพันสิบเก้า เท่านั้น ซึ่งปีนั้นเนี่ยติดเข้ามาทั้งสิ้น เก้า รายนะครับ นอกจากนี้นะครับหากเราดูในเรื่องของมูลค่าครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีนักเตะที่ย้ายตัวในราคาที่แพงระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรมากถึง สาม คนนะครับไล่เรียงกันได้ดังนี้เลยครับเริ่มต้นกันที่จูดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางดาวรุ่งจากทีมชาติอังกฤษที่บินตรงจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับไปร่วมงานกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ล้านยูโรครับ ตามมาด้วยห้องเครื่องเชิงรับเพื่อนร่วมทีมชาติของหนูจูดเบลลิงแฮมนะครับนั่นก็คือเดแคนไรซ์ย้ายตรงจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดสู่อาร์เซนอลทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับงานนี้เรียกเงินค่าย้ายไปได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ล้านยูโร ส่วนแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยังคงเป็นกองกลางจากทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีดีกรีแชมป์โลกทีมล่าสุดส่งเข้าประกวดนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับจากเบนฟิก้าสู่เชลซีสนนราคาสูงลิบเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรส่งผลให้เอนโซเนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นรองเพียงแค่เนย์มาร์ คิลิยานเอ็นบัปเป้ ชาวเฟลิกซ์ แล้วก็คูตินโญ่เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าหนึ่งในห้าของผู้เล่นที่มีค่าตัวระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรย้ายในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับไงล่ะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงมูลค่าที่สูงลิบแบบนี้แล้วย้อนกลับไปครับคำว่าบ้าคลั่งในการซื้อขายมันไม่เกินเลยใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังหวือหวาไม่พอครับเพราะว่าหากเราลองเปิดโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ โลกลูกหนังเนี่ยจ่ายแบบที่เราคาดไม่ถึงมามากกว่านี้ก็มีมาเยอะแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าช่วงท้ายของรายการนะครับเรามาย้ำเตือนกันสักนิดครับว่าทีมที่แพงที่สุดในโลกหากเราจัดกันตามราคาที่ควักกระเป๋าจ่ายจริงเรียงตามตำแหน่งในสนามลองไปดูซิว่าจะมีใครจับจองกันบ้างนะครับกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วมาดูกันครับว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่ว่าแน่ๆเนี่ยจะแทรกตัวเข้ามาอยู่ในทีมชุดนี้ได้บ้างหรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการจัดทีมฟุตบอลสักหนึ่งทีมเราคงต้องเลือกระบบที่เราจะจัดกันก่อนนะครับวันนี้ทางรายการขอเลือกระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม ในแบบที่โค้ชธงชัยสุโกกีเนี่ยนะครับเคยใช้บ่อยๆครับในการคุมทีม บี จี ปทุมในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะครับผลจาก ห้าสิบ อันดับแรกของนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดติดเข้ามาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับซึ่งผู้รักษาประตูคนนั้นก็คือเกปา อาริซาบาลากาครับเมื่อครั้งย้ายจากทีมแอตเลติกบิลเบามาเล่นให้กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับปิดดีลไปที่ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่ง ห้า ปีผ่านไปคุ้มไหมก็แล้วแต่ว่าใครจะมองล่ะครับ จากผู้รักษาประตูนะครับเรามาที่กองหลัง back four ที่แพงที่สุดในโลกกันเลยนะครับ กองหลังสี่คนแรกที่แพงที่สุดในโลก ราคาสูงมากทีเดียวเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยสามจากสี่รายเป็นการย้ายภายในทีมพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น เริ่มต้นในอันดับที่สี่นะครับลูก้า เอร์นันเดสครับแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสดีกรีแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด เขาย้ายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับมาซบรังเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในราคาที่หลายฝ่ายต้องสะกิดใจว่าจริงหรือที่บาเยิร์นมิวนิกทีมนี้กล้าซื้อกองหลังหนึ่งคนในราคาที่มันสูงระดับถึง แปดสิบ ล้านยูโร ต่อกันด้วยดาวรุ่งที่น่าสงสารเหลือเกินนะครับแล้วก็เหมาะจะเอาใจช่วยจริงๆครับนั่นก็คือเวสลีย์โฟฟาน่าในวัย ยี่สิบสอง ปีนักเตะกองหลังที่แพงที่สุดเป็นอันดับที่สามของโลกเมื่อครั้งที่เชลซีไปฉกตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาจ่ายไปทั้งสิ้น แปดสิบจุดห้า ล้านยูโรในปี สองพันสิบเก้า ครับแต่ว่าเชื่อหรือไม่หากเรานับย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มฤดูกาลดังกล่าวนะครับจนจบฤดูกาลที่ผ่านมา สี่ร้อยหกสิบเก้า คือจำนวนวันที่โฟฟาน่าพลาดการลงสนามนะครับและล่าสุดก็ยังเจ็บยาวอีกด้วยครับจากอาการเอ็นไขว้หน้าต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็กายภาพอีกแล้วครับ ขณะที่อันดับที่สองนะครับจัดได้ว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือเฟอร์กิลฟานไดค์นะครับในช่วงที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันสู่ลิเวอร์พูลครับตอนนั้นเนี่ยยักษ์ชาวดัชคนนี้สร้างประวัติศาสตร์เป็นปราการหลังที่แพงที่สุดในโลกเลยนะครับ แปดสิบสี่จุดห้า ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ แต่ทว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่อึดใจเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าปีต่อมาคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปดึงกองหลังตัวเก่งดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับมาจากเลสเตอร์ซิตี้ครับราคาจ่ายไปสูงมากนะครับ แปดสิบเจ็ด ล้านยูโรครับนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองครับแต่ก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์เองดูท่าทางอาจจะต้องหาทีมใหม่ซะแล้วล่ะครับ แต่นี่ก็คือทั้งหมดของ back four ที่แพงที่สุดในโลกนะครับรวมกันแล้วเนี่ย back four ชุดนี้จะมีราคาสูงถึง สามร้อยสามสิบสอง ล้านยูโรครับ จากกองหลังนะครับเราไปลุยกันต่อในตำแหน่งกองกลางกันครับตำแหน่งที่ส่งผลทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของทีมครับ อันดับที่สามนะครับเขาคือ playmaker สายปาร์ตี้ครับที่ดูมีเสน่ห์ในสไตล์เพลย์บอยครับแจ็ค กรีลิชครับเมื่อครั้งย้ายจากทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ามายังแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับครั้งนั้นขาใหญ่พรีเมียร์ลีกนะครับจ่ายไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโรเป็นค่าสินสอดมอบให้กับวิลล่าครับแม้ว่าช่วงแรกฟอร์มของกรีลิชจะยังไม่เปรี้ยงปร้างสมราคาแต่เมื่อเวลาผ่านไปเริ่มจะปรับตัวได้ซูเปอร์แจ็คกลายเป็นคนสำคัญของทีมเรือใบสีฟ้าไม่ยากเลยล่ะครับ อันดับที่สองนะครับเป็นนักเตะที่ย้ายตัวในปี สองพันยี่สิบสาม ครับนั่นก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสจากเชลซีนะครับที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสมาช่วงที่สี่ทอตโบลี่นะครับต้องการที่จะเป็นข่าวแล้วก็พร้อมจะจ่ายไม่อั้นเพื่อดึงกองกลางอนาคตไกลดีกรีแชมป์โลกมาครอบครองนะครับเบ็ดเสร็จจ่ายกันไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรครับ แต่ว่ากองกลางที่แพงที่สุดเนี่ยเชื่อเลยครับว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ออกนะครับเขาเป็นนักเตะชาวบราซิลนะครับ เขามีราคาย้ายตัวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรครับและเขาก็ย้ายตัวในปี สองพันสิบแปด ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับกองกลางที่แพงที่สุดในโลกครั้งนั้นเนี่ยนะครับบาร์เซโลนาจ่ายก้อนโตให้กับลิเวอร์พูลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็มี add-on อีกถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรเบ็ดเสร็จก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรเลยนะครับสลิรวมแล้วเนี่ยนะครับสามกองกลางที่แพงที่สุดในโลกที่เรานำมาจัดทีมในครั้งนี้มีราคารวมกันถึง สามร้อยแปดสิบสาม ล้านยูโรครับ ส่งท้ายกันด้วยตำแหน่งกองหน้าดาวยิงนะครับคนเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันมากที่สุดในประวัติศาสตร์เกมฟุตบอลครับโดยอันดับที่สามนะครับก็เป็นดาวรุ่งชาวโปรตุเกสครับนั่นก็คือชาวเฟลิกซ์นั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นข่าวที่น่าตกตะลึงในวงการฟุตบอลเลยนะครับโดยในปี สองพันสิบเก้า ดาวรุ่งคนนี้ย้ายออกจากเบนฟิก้าด้วยราคาที่สูงมากๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโร ส่งให้พญาอินทรีทีมนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ได้กำไรจากการขายนักเตะสูงที่สุดในโลกเลยนะครับแล้วที่งงกันมากก็คือทีมที่ยอมควักเงินจ่ายไปขนาดนั้นเนี่ยกลายเป็นทีมที่เน้นเกมรับอย่างแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับ อย่ารอช้าครับเราไปต่อกันที่กองหน้าที่แพงที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกฟุตบอลนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ครับโดยปารีสแซงต์แชร์กแมงที่แปลสภาพเป็นทีมมหาเศรษฐีบ้าดีเดือดซื้อนักเตะที่เก่งที่สุดในลีกเดียวกันนั่นก็คือลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็นักเตะคนนี้เนี่ยหลายคนเชื่อกันว่าเขามีคุณสมบัติพร้อมจะครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับคลียานเอ็มบัปเป้นั่นเองครับย้ายมาจากโมนาโกด้วยค่าตัวชวนขนลุกเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรสำหรับกองหน้าดีกรีแชมป์โลกคนนี้ครับแต่ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะครับเพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจวบจนปัจจุบันฤดูกาลที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เราจะได้เห็นเอ็มบัปเป้เล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็เป็นได้นะครับ เดินทางมาถึงคนสุดท้ายนะครับนักเตะที่แพงที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการครับที่สุดของความบ้าคลั่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ไม่มีใครบ้าเกินเปแอสเชอีกแล้วนะครับ กับการประกาศคว้าตัวหนึ่งในกองหน้าระดับโลกที่มากมายคนรักในจำนวนที่ใกล้เคียงกับคนชังครับ นักเตะที่มีฝีเท้าสูงระดับฟ้าประทาน แต่ก็น่าแปลกนะครับที่โลกฟุตบอลยังสงสัยว่า เขาเก่งระดับแถวหน้าของโลกจริงหรือไม่ครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากเนย์มาร์ครับ จอมลีลาจากบราซิลเมื่อครั้งที่เปแอสเชต้องการประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขาพร้อมจ่ายทุกราคาให้กับนักเตะที่อยากได้ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เนย์มาร์เพียงคนเดียวก็มีราคาสูงได้ถึง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร โดยเหล่ากูรูของโลกฟุตบอลเนี่ยเชื่อเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าการโยกย้ายครั้งนั้นจะเป็นสถิติโลกไปอีกนานแสนนานนะครับ เพราะคงไม่มีนักเตะคนไหนในโลกแล้วละมั้งครับ ที่จะมีค่าตัวย้ายโดยตรงเพียงครั้งเดียวสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรครับ เบ็ดเสร็จ สามกองหน้าชุดนี้ที่เราเรียกมาติดทีมเนี่ย มีค่าใช้จ่ายในการโยกย้ายสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านยูโรนะครับ แล้วเมื่อนำทุกตำแหน่ง สิบเอ็ด คนมารวมกัน ทีมผู้เล่นชุดที่แพงที่สุดในโลกวัดตามตำแหน่ง จะมีค่าตัวสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ล้านยูโรล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับ แพงระยับสะใจกันไหมกับที่สุดความบ้าคลั่งของตลาดซื้อขายนักเตะโลก และนี่ก็คือทั้งหมดของ Sport Gossip อี พี นี้แหละครับ หวังว่าคงถูกใจกันนะครับ